เปิดร้านความงามตอนนี้ใครที่ไม่มีเทรนด์ของสปาเวียดนาม ทั้งนวดหน้าและสปาผมถือว่าเชยเลยค่ะมาจากทั่วประเทศและก็ต่างประเทศนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ อย่างเตียงนี้มาจากที่ไหนคะพี่ไก่
จันทบุรีค่ะ
จันทบุรี อันนี้สปปลาว
ปลาปากซีค่ะ
ปากเซ จากไหนคะลูก
ชัยภูมิค่ะ
ชัยภูมิ เตียงนู้นจากที่ไหนบ้างคะ พะเยานะคะ ทางนู้นล่ะลูก รามคำแหงนะคะ นี่คือเจ้าของกิจการธุรกิจความงามนะคะ Kruningทำหลักสูตร สอง วันสปาเวียดนาม สอนทั้งสระผม สปาศีรษะ สไตล์เวียดนาม และมีนวดหน้าสไตล์เวียดนามด้วยค่ะ เดือนมีนาคมนี้เกือบเต็มแล้วนะคะ ใครที่สนใจรีบทักเข้ามาเพื่อขอรายละเอียดด่วน เดือนนี้อาจารย์จะทำคลิปวิดีโอให้ไปโปรโมทร้านกันทุกคนด้วยนะคะ แนะนำตั้งแต่ยังไม่มีร้านจนรับบริการลูกค้าเปิดคอร์ส นวดกี่นาทีราคาเท่าไหร่แหล่งซื้ออุปกรณ์การใช้อุปกรณ์เป็นอย่างไร One Stop Service ที่นี่แนะนำหมดจบครบเลยค่ะ